พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา กล่าวในการประชุมศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือสบทก.เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน 2568 ดังนี้ เรียนท่านหัวหน้าหน่วยงาน ผู้บริหารระดับสูง และเจ้าหน้าที่ของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ทีมไทยแลนด์ทุกท่าน ในช่วงเวลา 4-5 เดือนที่ผ่านมา ประเทศไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เปราะบาง และท้าทายตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นไม่เพียงแต่ท้าทายอธิปไตยของชาติ หากยังทดสอบความพร้อมของเราในฐานะคนไทย ที่ต้องยืนหยัดอย่างมั่นคง ด้วยสติปัญญาและความสามัคคี รัฐบาลจึงมีมติให้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา หรือทีมไทยแลนด์ขึ้น โดยมอบหมายให้ผมทำหน้าที่หัวหน้าทีม พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้บริหารระดับสูงจากหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องและจำเป็น เพื่อทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์ และทำหน้าที่บูรณาการและขับเคลื่อนส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อคลี่คลายสถานการณ์ดังกล่าว ให้กลับมาสู่ความสงบสุขโดยเร็ว และอย่างมีศักดิ์ศรี วันนี้ 18 มิถุนายน ประเทศของเราต้องเผชิญกับอุบัติการณ์ทางการเมืองที่ไม่มีใครคาดคิด คลิปเสียงการสนทนาระหว่างผู้นำระดับสูงของไทยและกัมพูชา ถูกเผยแพร่ออกมาโดยเจตนาหวังผลร้ายต่อประเทศไทยอย่างแน่นอน แต่ผมขอเรียนอย่างหนักแน่นว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นส่วนหนึ่งของการวางแผนการที่ซับซ้อน มีเป้าหมายที่ลึกซึ้งและแยบยลจากฝ่ายตรงข้าม การปล่อยคลิปเสียงในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการหวังผลทางการทูต แต่เป็นการยิงกระสุนนัดเดียว เพื่อหวังจะได้นกทั้งรัง และเราจะไม่ยอมให้เขาสมหวังเป็นอันขาด ในส่วนของการเมืองผมขอไม่กล่าวถึง ให้เป็นไปตามกลไกการเมืองที่เหมาะสม แต่ในส่วนของทีมไทยแลนด์ผมขอยืนยันว่าศูนย์เฉพาะกิจนี้หรือทีมงานนี้เกิดขึ้นมาเพื่อรองรับเหตุไม่คาดฝัน อย่างวันนี้และจะต้องเดินหน้าต่อไป หน้าที่นี้เราต้องมองไปข้างหน้ามองไปที่ประชาชน มองไปยังชายแดนที่ร้อนระอุ และถามตัวเราเองว่าเราจะทำอย่างไร ให้แผ่นดินนี้มีแต่ความสงบสุข มีความสามัคคี มีความร่มเย็น บริเวณชายแดนมีความสงบเรียบร้อย และประชาชนปลอดภัย สามารถดำรงชีวิตประจำวันอย่างสงบสุขเช่นเดิม ผมขอวิงวอนให้ทุกท่านร่วมใจกันบูรณาการและขับเคลื่อนงานระยะสั้น ติดตามให้ข้อเสนอแนะ และสนับสนุนงานระยะยาว ให้ความสำคัญสูงสุดกับความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของแผ่นดิน โดยหลักรอบคอบ รอบด้าน ใช้สติ สร้างสันติ โดยยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง ผมกราบขอความกรุณาจากทุกท่านในการที่จะเสียสละทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญา ฝ่าฟันวิกฤตชาติครั้งนี้ไปให้ได้ ขอให้เราทำงานด้วยการให้เกียรติซึ่งกันและกัน ถกแถลงกันด้วยเหตุผลด้วยความอดทนอดกลั้น และยืนหยัดบนหลักการแห่งความร่วมมือร่วมใจ ผนึกกำลังเป็นหนึ่งเดียว ไม่หวั่นไหวต่อการยั่วยุ และไม่ปล่อยให้ความแตกแยกทางอุดมการณ์ความคิด มาบั่นทอนความเป็นหนึ่งเดียวของเรา แม้วันหนึ่งข้างหน้าผมจะไม่ได้อยู่ณจุดนี้ แต่ผมขอฝากใจของผมไว้กับทุกท่าน ขอฝากประเทศไว้ในมือของคนกล้าคิด กล้าทำ กล้าร่วมกันรักษาแผ่นดินนี้อย่างสง่างาม ขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจจริงครับ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ หัวหน้าทีมประเทศไทย